หัวใจนักสู้ เด็กหญิง 10 ขวบ ขายของช่วยครอบครัวจนเก็บเงินได้ก้อนโต กลายเป็นคลิปไวรัลที่ทำเอาชาวโซเชียลต่างพากันชื่นชมอย่างล้นหลาม เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มีการออกมาโพสต์คลิปเรื่องราวของหนูน้อยวัยเพียง 10 ขวบ เดินเร่ขายของเล่นตามสถานที่ต่างๆ จนสามารถเก็บเงินได้เป็นก้อนใหญ่โดยความขยันและมุมานะ ในคลิปเผยเห็นภาพของเด็กหญิงหน้าตาน่ารักกำลังโชว์เงินสดที่ได้มาจากการขายของเล่นทั้งธนบัตรใบละ 20 50 100 บาท รวมถึงเหรียญจำนวนมาก พร้อมสมุดบัญชีธนาคารที่เปิดไว้เพื่อเก็บเงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง โดยมีคุณยายเป็นผู้คอยสอนและให้กำลังใจพร้อมบันทึกภาพการออกขายของในแต่ละวัน หลังคลิปเผยแพร่ไป ผู้คนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความขยันอดทน และความคิดเกินวัยของหนูน้อย ที่ไม่เพียงรู้จักหาเงินด้วยตัวเอง แต่ยังอาจกลายเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ